รวยขึ้นได้แค่แยกบัญชี การแบ่งบัญชีเงินฝากออกเป็นหลายบัญชีนะคะ ตามจุดประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกัน เป็นทางหนึ่งที่เราจะจัดการทางการเงินได้ดี เพราะว่าเราสามารถตรวจสอบติดตามความคืบหน้าว่าเงินจำนวนเนี้ยเราเก็บไปถึงไหนแล้ว ถึงเป้าหมายหรือยัง โดยการแบ่งบัญชีเงินฝากนี้นะคะ จะแล้วแต่ครอบครัวว่ามีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยกตัวอย่างในการแบ่งบัญชีเงินฝากกันค่ะ โดยการแบ่งบัญชีเงินฝากนะคะ จะแบ่งออกเป็นค่าบ้าน ค่างวดรถ ค่าเดินทางท่องเที่ยว ค่าใช้จ่ายเผื่อไว้ฉุกเฉินค่ะ เงินที่เอาไว้ใช้เวลาเกษียณ และค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ห้า ข้อดีของการแยกบัญชี หนึ่ง ช่วยสร้างวินัยทางการเงิน เพราะการแยกบัญชีออกมาและกำหนดวงเงินสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละเดือนไว้แล้วนะคะ ทำให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น และลดค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นลงนั่นเองค่ะ เราสามารถรู้ได้ว่าอันไหนจำเป็น อันไหนเกินความจำเป็นเราจะได้ตัดออกไปหรือลดลงนั่นเอง สอง กระตุ้นให้เก็บเงินและลงทุน พอเวลาเราแยกบัญชีแล้วนะคะ เราก็สามารถรู้ว่าเราเนี่ยใช้จ่ายไปอะไรมาก เช่น อา อาจจะหมดไปกับการกินบุฟเฟ่ต์ หรือว่าซื้อเสื้อผ้าเยอะเกินไป เราก็จะเอาพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมาวิเคราะห์แนวทางการเก็บเงินที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นผลดีต่อเป้าหมายการเงินในอนาคตค่ะ สาม จัดการค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น คงหนีไม่พ้นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายพวกนี้เราต้องจ่ายรายเดือนอยู่แล้วทุกเดือน เราอาจจะให้ผูกบัญชีอัตโนมัติเพื่อให้ชำระไปเลยค่ะ แถมบางทีอาจจะได้ point คืนมาด้วยนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม แถมไม่โดนตัดไฟแน่นอนค่ะ สี่ ลดโอกาสเกิดความเครียดทางการเงิน พอเวลาเราวางแผนจัดการเงินที่ชัดเจนและเป็นระบบแล้วนะคะ เราก็สามารถจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายได้ดียิ่งขึ้น เช่น ถ้าอะไรที่สำคัญเนี่ย เราก็เอาไว้ลำดับแรกๆ ซึ่งเราต้องจ่ายแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าอะไรที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เช่น เสื้อผ้า ทำเล็บ เราอาจจะเอาไว้สุดท้าย ถ้าเกิดเงินเหลือเราก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ ห้า ช่วยสร้างประวัติทางการเงินที่ดี เมื่อพอเวลาเราแยกบัญชีแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาเงินเข้าไปแล้วก็ให้เขาอะตัดบัญชี พอเวลาพวกจ่ายค่าบิลชำระสินเชื่อ เราก็จะตัดจ่ายอย่างไม่เกินกำหนดแน่นอนค่ะ ทำให้เครดิตเราดี มีเงินเข้าและออกสม่ำเสมอตรงตามกำหนดนั่นเองค่ะ